ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน คลิปนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมา ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับนะ ก็ คลิปนี้ก็เป็นแนวทาง สิบหก มิถุนายน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย เราไปชมกันเลย เราไป ชมกันเลยเจ้านี้เลขหลวงพ่อครับท่าน เจ้าของแนวทางก็ฝากมาชุดเดียว เก้าหกสาม เก้าหกสาม ฝากมาชุดเดียวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลที่แบ่งปันมาอย่างเร็วทันใจด้วย ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นแนวทางดับสิบบนจากหลายแนวทาง ก็ฝากมาดับศูนย์ สาม สี่ แปด เก้า หลายแนวทางก็ฝากมาดับรวม ศูนย์ สาม สี่ แปด เก้า แนวทางดับสิบบน ก็เหลือเด่น หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด ต่อมาครับเจ้านี้ Khanya ฝากมาแนวทางวิ่งบนสองตัว สี่เจ็ด สี่เจ็ด ฝากมาสองตัว แนวทางวิ่งบน ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลที่ฝากมา ต่อมาเจ้านี้ก็เป็นแนวทางรวมคู่สองตัว รวมคู่สองตัว ฝากมาหนึ่งห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้า หนึ่งหกสามหกสี่หก ห้าหกหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ด หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสามแปดสี่แปดห้าแปด ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นแนวทางของหนุ่มราชเทวีและก็เกษตรนาย่า ฝากมา หกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด ฝากมาสามตัวอดีตที่แล้วหลุดนะ อดีตที่แล้วก็หลุด ต่อมาครับเจ้านี้ เสือคิมชากันราวเสือคิมชากันราว แนวทางแต้มรวมสอนอล่าง แต้มรวมสิบหน่วยล่างเนาะ เจ้าเสือคิมก็ฝากมาเต็มเจ็ด เต็มแปดเต็มเก้า เต็มศูนย์เต็มหนึ่งเต็มสอง ฝากมาหกตัวหกแต้มต่อมาครับใบนี้ก็ยังเป็นแนวทางของเสือคิมชากันราว เป็นแนวทางสอนอล่างสามตัว ฝากมา สามสี่ห้า สามสี่ห้า ฝากมาสามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาครับเจ้านี้ก็เป็นแนวทางของปู ฝากมาเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามใบนี้เป็นอดีตเก่าที่แล้ว สรุปแล้วผ่านสองผ่านสอง ผ่านสอง หน่วยบน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางก็ฝากมา หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา ห้าตัวเป็นแนวทางก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาครับเจ้านี้ เจ้านี้ก็เป็นแนวทางคู่ตด คู่ตด สองสองแถวนะสองแถว แถวบนแล้วก็แถวล่างเนาะ ก็ จับคู่ตด ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่านะอดีตเก่าอดีตเก่าๆเราไปชมใบต่อไป ในตอนใหม่นี้ครับก็ฝากมาแถวที่หนึ่งหนึ่งสองสามแปดศูนย์ แถวที่หนึ่งก็ฝากมาหนึ่งสองสามแปดศูนย์แล้วก็แถวที่สองหนึ่งสองสาม สองแถว จับคู่เป็นแนวทางคู่ต้นโบน ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อมาเลยเจ้านี้ครับนะ ก็เป็นทางของช่างคม ฝากมาแนวทางบอลอมบนล่าง วิ่งศูนย์หนึ่งและก็ฝากมาคู่ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ฝากมาสี่คู่เป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ครับ ลุงแป้น ฝากมาหกเก้าเจ็ด เจ็ดเก้า ห้าสอง แปดห้า สองสี่ สามตัวท้าย หนึ่งแปดศูนย์ หกหกสี่ สามท้ายก็คือสามตัวหน้าหลัง ต่อมาครับใบนี้ผู้ใหญ่เบียว ฝากมาแนวทาง เต็มรวมสามตัวบนนะ ฝากมาเต็มสามเต็มห้าเต็มแปด ฝากมาเต็มสามเต็มห้าเต็มแปด ฝากมาสามตัวสามเต็ม อดีตที่แล้วก็ฝากมาเต็มเก้าเต็มหนึ่งเต็มสี่ สรุปแล้วผ่านเต็ม หนึ่ง ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทางของ รัชนุชฝากมาคู่สองตัวบนเก้าห้าศูนย์ห้า หนึ่งห้าสองห้า เก้าหกศูนย์หกหนึ่งหก สองหกเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด ต่อมาเจ้านี้ ก็เป็นแนวทางแต้มรวมสามตัวบนอีกหนึ่งใบ เจ้านี้ก็ฝากมาเต็ม สามเต็มสี่ เต็มหกเต็มเจ็ด เจ้านี้ก็ฝากมาชนเต็มสามเนาะชนเต็มสาม ฝากมาฝากมาว่าชนเต็มสามต่อมาเจ้านี้เนาะ ฝากมาแนวทางสองตัว โบนหกเก้าหกเก้าเนาะอดีตที่แล้วสามเจ็ดพันเจ็ด แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหกเก้านะหกเก้าสองตัว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางข้อมูลที่ฝากมา ต่อมาใบนี้ครับ เซอร์เวย์ฝากมาวิ่งลูกหนึ่งคู่หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งแปด สองสี่สองแปดสี่แปด ดึงหนึ่งสี่หนึ่งสองชุดสามตัวสองหนึ่งสี่แปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งสี่แปดสองสี่ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลที่แบ่งปัน ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย